มื้อนี้ก็จะพาทุกคนเนาะผู้ใดที่มักในการล่าหนูเนาะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเครื่องมือล่าหนูเนาะ จากไม้ไผ่เนาะเป็นกับแบบพื้นบ้านเฮาเนาะ อุปกรณ์ในการเฮ็ดนี่คือไม้ไผ่เนาะมีไม้ไผ่ แล้วก็เชือกเพียกเนาะเลือกเพียกนี่ก็ ซื้อมาก็ต้องหนึ่ง สี่พันกีบเนาะ แล้วมันจะมีสายยางเนาะสายยางรถเฮานี่แหละ รถจักรเฮานี่เนาะปาดเอา เฮ็ดแบบบ่ได้ลงทุนหยังเนาะลงทุนน้อยเดียว สี่พัน กีบแต่ว่า สี่พัน กีบนี่ได้ หลายหลังเนาะในการเฮ็ด บัดนี้มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะ ทำอิฐนี่ให้ตัดไม้ไผ่นี่เนาะแทกเอาประมาณ ซ้ำนี่นี่แหละเนาะประมาณสามเมตรหนึ่งนี่แหละเนาะ แล้วเฮามาบากแต่นี่นี่เนาะ แต่ปากมันนี่ เฮาคืบมาให้ได้คืบหนึ่งเนาะ คืบหนึ่งแล้วเฮาเฮามาเลื่อยบัดเนาะ เลื่อยให้มันเป็นหูเนาะ ในการเลื่อยนี่บ่ให้เลื่อยแห้งได้เด้อพอให้มันสอดหน่อยนึงเนาะถ้าเฮาเลื่อยเลือกโพดนี่จะบ่ได้เนาะ แล้วต่อมานี่เฮาจะมาบักเนาะ บักเจาะหูเนาะ นี่จะบักแบบนี้เนาะ คือให้มันเป็นหูในหูแบบนี้นี่เนาะ และต่อมาให้ใส่เหล็กตะปูนี่มาเจาะเนาะเจาะบัดนี้ แต่ว่าตัวนี้เขาตัดนี่ต้องจงป่องมันเด้อเนาะต้องจงป่องถ้าบ่จงป่องนี่ บ่ได้เนาะ เพราะว่าบัดนี้เขาสิปอนบ่วง บัดนี้เขามาเจาะเนาะ แม่นใส่ตะปูเนาะ ตะปูนี่เอาสำตะปูแปดเด้อ เนาะ เอาง่ายๆเนาะ ในการเฮ็ดเนี่ย สำคัญคือตัวนี้นี่บ่ให้เนาะ เวลาเฮาบากนี่บ่ให้มันไก่หลายเนาะ ถ้ามันไก่หลายนี่เวลาเฮาไปล่าหนูหนูถือแล้วมันจะมากัดเชือกตัวนี้ขาดแล้วไปเลยเนาะ ฉะนั้นบ่ให้มันไก่ บาดนี้ขั้นตอนต่อไปเนาะหลังจากเฮาได้แล้วเนาะ คือให้ เฮาเฮ็ดไล่มันก่อนบัดนี้เนาะ ให้มีไล่ ไล่ก็เล้าๆมันโหลดเนาะให้มันสีงามๆ บาดนี้เฮามาบากไล่มันเนาะ มาบากบอนนี้ บากไล่มันเนาะ บอนนี้เป็นหยังเฮาจังบากเพราะว่าเฮาสิได้มัดเชือกใส่เนาะ มัดเชือกใส่บอนนี้ บากนี่ก็บ่ให้ลึกปานใดเนาะสามกะว่าเชือกมันบ่สูดออกเนาะ ประมาณส่ำนี้นี่แหละเนาะ ประมาณส่ำนี้ แล้วทั้งก้นมานี้เนาะ เฮาก็บากสวยๆเนาะ บากสวยๆลง นี่คือคือเป็นแบบ ของล่าหนูเนาะ อุปกรณ์ล่าหนูแบบคันพื้นบ้านเนาะ เชื่อว่าหลายๆท้องถิ่นอาจสิมีวิธีของตัวเองเนาะแต่ว่าวิธีตัวนี้นี่ใช้ได้ผลที่สุดเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบธรรมชาติ จะเฮ็ดให้หนูนี่บ่ลักเนาะ นี่ส่ำนี้ถือว่าได้เนาะ ขั้นตอนต่อไปคือ แม่นเฮามาเอาเชือกบัดนี้เลือกเชือกเนาะ เชือกนี่ก็บ่ให้เอาเส้นน้อยหลายเนาะถ้าเอาเส้นน้อยหลายมันจะขาดเนาะ ถ้าแล้วก็เส้นใหญ่โพดก็บ่ได้อีกเนาะ ถ้าเส้นใหญ่หลายนี่ก็จะเฮ็ดให้ เวลาเราไปใส่หั่นหนูมันเห็นเนาะหนูเห็นเชือกใหญ่หลายมันก็ตื่น เพราะว่าเชือกนี่มันจะเป็นสีเขียวแบบสีหญ้าเลยเนาะ เขาจะบ่จัก แต่ว่ามื้อนี้จะมาให้ เกี่ยวกับวิธีการเฮ็ด เครื่องมือจับมันก่อนเนาะจับหนูมันก่อน บาดนี้วิธีการเฮ็ดเนาะให้สอดเชือกเข้าไปนี้เนาะ สอดเชือกเข้าไปตามหูที่เขาเจาะวังหนึ่งฮะเนาะ สอดเข้าไปบัดนี้ หลังจากสอดแล้วเนาะ สอดมาเลยส่วนเฮาส่วนเบื้องเฮาสอดข้ามนี้เนาะ ส่วนเฮาสอดข้ามนี้ ให้เฮาเอามาแบบนี้บัดนี้เนาะ เอามามัดนี่ วิธีมัดเนาะให้เบิ่งดีๆเนาะวิธีมัดเนาะ มัดแบบนี้ ให้เอาสนตัวนี้สอดเข้าเนาะสอดเข้านี้เนาะให้มันได้อยู่ในรูปแบบนี้ แล้วขนาดใหญ่เนาะ กับไม้ให้มันได้ประมาณนี้เนาะกะว่าให้มันหูดไปมาได้เนาะให้ตัวนี้มันสามารถหูดไปมาได้เนาะ หูดได้แบบสบายบ่ให้ฝืดเด้อ ถ้าฝืดนี่บ่ได้เนาะมันจะบ่ลั่นเนาะ นี่ นี่เนาะ บัดนี้เฮามาลองเบิ่งเนาะเฮามาลองดึงถ้ามันหูดได้สบายแบบนี้ถือว่าผ่านเนาะถ้าหูดแล้วมันดะจังซี่ มันดะแบบนี้มันจะบ่ลั่นเนาะแห้วจะบ่ลั่นฉะนั้นถ้าเฮาทดลองเบิ่งแบบนี้เนาะ ถือว่าผ่านเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าผ่าน ขั้นตอนต่อไปเนาะ แม่นให้มัด ใส่นี้เนาะเอาไล่มาใส่ ให้ใส่ไล่ให้มันเนาะ วิธีใส่ไล่นี่ก็สุดสุดแล้วแต่เด้อไผถนัดมัดแนวใดก็มัดโลดเนาะว่าแต่มันแน่น ว่าแต่ไล่ให้มันแน่น แล้วระยะห่างไล่กับบ่วงตัวนี้เนาะ แม่นประมาณนี้นี่แหละ ซ้ำนี่ก็ได้เนาะ อ่าถือว่าใกล้จะแล้วเนาะ บัดนี้เฮามาลองเบิ่งเนาะ คือให้เอา ไล่นี่มัน นี้เนาะงัดเข้าใน หูบ่อนนี้เนาะหูตัวนี้เนาะ งัดเข้าหูตัวนี้นี่เนาะ งัดเข้านี้ แล้วเฮาก็เอาบ่วงตัวนี้เนาะ บ่วงตัวนี้ใส่ไว้ เนาะ จะเป็นแบบนี้เนาะ บัดนี้มาเฮ็ดบ่วงบัดนี้เนาะ บ่วงนี่คือเฮาสิเอาใหญ่ส่ำใดเนาะ คือให้เฮาเพราะว่าหนูนี่ แห้วตัวนี้ข่อยเฮ็ดไว้เพื่อล่าจนพรเลยเด้อเนาะ เพราะว่าจนพรมันก็ตัวใหญ่แน่เนาะถ้าตัวใหญ่เฮาก็ต้องเฮ็ดบ่วงใหญ่แน่เนาะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าแห้วตัวนี้สามารถล่าจนพรได้ ถือว่าจนพร มากินไก่อยู่หน้าข่อยก็จนดับย้อนเด้เนาะย้อนแห้วตัวนี้นี่แหละ บัดนี้เฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดบ่วงเนาะ เฮ็ดบ่วงนี่ แล้วแต่ไผถนัดเด้อเฮ็ดแนวใดก็ได้เนาะเฮ็ดบ่วงเนาะ ขอให้แต่ว่ามันหูดได้ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการขนาดสำนีเนาะ นี่ ให้มันได้ใหญ่ใหญ่ประมาณนี้นี่แหละเนาะ พอดีเวลาหนูมันชุบเข้ามา มันจะคาตีนมันหยัดไปแบบนี้เนาะ เวลามันแกะไปปุ๊บมันจะรุดตัวนี้เนาะ มันสิสาธิตให้เบิ่งอีกวิธีการเนาะ คือ ตอนนี้บ่ทันได้ใส่เครื่องละเอียดเนาะ คือเฮามาลองอีกครั้งเนาะผ่านบ่เนาะ ถือว่า ไม้ไผ่นี่มันมันหน่อยใหญ่เนาะมันบ่บ่เสมอกันฉะนั้นต้องได้ถากออกอีกหน่อยนึงเนาะถากตัวนี้ออก ถ้าไม้ไผ่มันเสมอกันเนาะเฮาเมียนเฮาบ่ได้ถาก อันนี้ไม้ไผ่มันบ่เสมอเนาะ นี่แหละบูฮานเพิ่นว่าไม้ลำเดียวต่างปอก พี่น้องเดียวกันก็ต่างความคิด เราออกให้บ่วงมันแลนสบายเนาะ เพราะว่า บอนป่องตัวนี้มันจะใหญ่กว่ามีขนาดใหญ่ ถ้าไม้มันเสมอกันคือว่า ได้เรื่องเนาะอันนี้ไม้มันเสมอกัน เอามาลองเบิ่งเนาะ มาลองอีกว่ามันผ่านบ่เนาะ ยังยังบ่ผ่านเนาะ ฉะนั้นเฮาเลือกไม้ให้มันได้มาตรฐานโลดเด้อเนาะถ้าเฮาบ่อยากเฮ็ด แบบนี้ ถากออกเนาะ แม่นเฮาเลือกไม้ให้มันได้มาตรฐาน เพราะว่าตัวนี้นี่ถ้าเฮาถากออกนี่เสียความเป็นธรรมชาติแล้วสีเขียวนี่เนาะ หนูนี่จะหูจักอีกได้นี่เพราะว่าหนูนี่มันก็ปรับโตของมันคือกันเนาะ ตอนค่อยล่าทับบิดนี่โอ้คืนนึงนี่ ได้หลายเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้อยากล่ายากแน่ คันเฮ็ด เสียดายตะกี้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าตะกี้ก็บ่ได้เฮ็ดช่อง YouTube เป็นของตัวเอง นี่ก็กำลังมาสร้าง เป็นช่อง YouTube ตัวเอง ใหม่เฮ็ดใหม่เนาะฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตามให้แน่เนาะ เอามาลองเบิ่งเนาะผ่านแล้วบ่บัดนี้เนาะ อ่าคือสิได้แล้วส่ำนี้เนาะ ให้บ่วงแลนสะดวกเนาะ ถ้าบ่วงแลนบ่สะดวกนี่เวลาถึงหนูนี่บ่ได้เลือก มันจะบ่ลั่นเนาะ บ้านนี้อ้าวคือสิได้แล้วเนาะ ต่อมาแม่นใส่ย่างเนาะ นี่จะเป็นย่างใส่รถ ย่างเศษเรือเนาะ
เอาพ่อเอาออกมาบ่
โตดีๆเนาะฉะนั้นก่อนสิใส่ย่างเนาะ เฮาต้องแป้งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ต้องใส่ไม้เนาะ เอาบ่วงเฮานี่ ใส่ไม้ ดันไว้เนาะ แบบนี้ใส่ไม้ดันไว้เนาะเพื่อเฮาจะดึง เวลาเฮาดึงย่างเนาะบ่ให้เสือก มันหลุดออกมาจากหูเลยเนาะ เพราะว่าความแห้งของยาง ตัวนี้แหละจะช่วยดึงคอหนูไว้ให้บ่ให้หนูไปได้เนาะ เจ้าย่างนี่หมอนี่มีหน้าที่ ดึงเสือกนี่ให้มันเข่งเนาะให้เสือกเข่งเลย ถ้าเสือกเข่งแล้วหนูก็จะไปบ่ได้เนาะ ถือว่าใส่ความแห้ง ความแห้งดันสวยเนาะ คือใส่ย่างนี่แหละ ย่างนี่ก็เลือกตัวมันยืดดีๆเนาะ ถ้าตัวใดยืดบ่ดีนี่เฮาก็บ่เอา นี่ คือให้มันเข่งๆหน่อยนึงเนาะ บ่ให้เข่งแห้งหลายเด้อ เวลาดึงเสือกนี่เนาะดึงเสือกบ่ให้มันเข่งแห้งหลาย สัมประมาณหนึ่งเนาะ สัมประมาณนี้แหละ เนาะ ก็ว่าดึงแตบแตบแตบจะถือว่าโอเคแล้วมันเข่งเพื่อว่าเวลาเขาไปใส่มันย่านเนาะ ต่อมานี่ก็ใส่ย่างเนาะ ย่างหัดตัวนี้ไว้ อืมให้มันแน่นโหลดเนาะ ใส่ย่างตัวนี้ อ่าย่างกับแข็งแน่เนาะ ถือว่าสำเร็จ เนาะในการสร้าง เครื่องมือในการจับหนูเนาะบ้านนี้สิมาลองให้เบิ่งเนาะ วิธีการห่างเนาะดึงดึงสายยางมาเนาะ ดึงสายยางมานี้ แล้วเอาไล่นี่ปักใส่นี้เนาะ เอาไล่งัดใส่หูนี้งัดใส่หูนี้ แล้วเฮาก็ใส่นี้อ่าแบบนี้ ถือว่าบ่วงนี่เวลาใส่นี่ให้มันบ่ให้โซนไล่นี่ยาวเด้อเนาะเวลาเฮาใส่บ่ให้โซนไล่ยาวเพราะมันจะลั่นยากเนาะบาดนี้เฮาห่างเนาะตอนนี้สิเฮ็ดจำจำลองให้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าเวลาใส่ตัวจริงพุ่นละสิบอกรายละเอียดอีกวิธีใส่เนาะแต่ว่าตัวนี้นี่สมมุติว่าทางหนูเฮาเห็นทางหนูเนาะทางหนูเฮาตั้งบ่วงปั๊บปึ๊บเวลาหนูมันมานำทางมันมันจะถือแบบนี้แล้วผ่านตีนมันเนาะมันจะเฮ็ดให้เสือกนี่เสือกแลนแบบนี้เนาะมันก็แก่ไปเลยเนาะมันแก่ไปแบบนี้มันจะลั่นบัดนี้เนาะแหวมันจะลั่นเนาะลั่นแล้วแล้วบัดนี้ดึงเมียนจังซี่เนาะหนูจะไปบ่ได้แงกข้อเมียนเนาะมันจะแงกข้อหนูไว้จังซี่ถือว่าหนูไปบ่ได้เพราะว่าแห้งแห้งด้านของเสือกดึงเมียนเนาะถ้าเราเฮ็ดเสือกย่านเห็นบ่จะเป็นแบบนี้เนาะนี่ก็ถือว่าสำเร็จเนาะในการเฮ็ดแหวเนาะมื้อหน้าจะพาไปใส่เนาะอย่าลืมเนาะฝากติดตามคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้เนาะสำหรับชาวบ้านนาเฮาเนาะในการสร้างเครื่องมือล่าบ้านนี้ก็หลังจากได้เครื่องมือในการล่าหนูแล้วเนาะมื้อนี้เฮ็ดเพียงสองอันเนาะสิพาทุกคนไปไปใส่แหวบัดนี้เนาะสิไปล่าหนูบัดนี้เนาะเฮามาหาซอกทางหนูเนาะตามป่านี่แหละเพราะว่าตามสวนนี่มันมาหากินผักเนาะมีแต่ว่าเฮามาสอกกันเนาะแถวนี้แหละเนาะมันจะมีทางหนูนี่หลายแถวป่าแถวนี้เนาะเฮามาสอกกันถือว่าเจอแล้วนี่นี่เนาะเจอแล้วนี่แถวนี้นี่มันกัดแถวกกมะเขือเก่านี่เนาะเจอทางบ่มันกินอาหารเนาะบ้านนี้เฮามาสอกทางเนาะทางมันนี่นี่นี่เจอแล้วทางมันนี่ก็จะเป็นทางหนูเนาะเจอแล้วเจอทางเพิ่นแล้วเจอทางเพิ่นแล้วเนาะถือว่าพุ่นทางแป้นเลยตัวนี้คือสิเพิ่นเที่ยวดูขนาดเลยเนาะคือสิเพิ่นเที่ยวดูขนาดเจอเพิ่นแล้วเจอเพิ่นแล้วบัดนี้มีแต่ว่าเฮาสิวางกับดักนี่เจอทางเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะเฮามาใส่แหวกันเลยบาดนี้สิมานอยู่บ่ดีมาลองแหวใหม่เบิ่งเนาะคือว่ากับใหม่เฮาสิมานอยู่บ่เวลาใส่เนาะคือให้เบิ่งทางมันบ่ได้แคบๆทางบ่ได้จ่อๆเนาะบ่อนป่าหญ้าหลายๆเพื่อบ่ให้มันเห็นสายแหวเฮาสายแหวสีเขียวนี่ใส่บ่อนมีหญ้าหลายๆ บาดค่อยๆเวลาใส่บ่ให้ทางมันเพ่หลายเนาะปลาหญ้าบ่ให้มันแป้นเนาะบ่ให้พยายามบ่ให้ปลาหญ้ามันล้มเนาะให้คอยเฮ็ดคอยใส่ ปอนแต่บ่วงเข้าไป มื้อนี้อาจสิบ่เห็นเนี่ยพอปลามันหก มีแต่ว่าทาเบิ่งมื้ออื่นเนาะมันสิมานอยู่บ่นูน คือเฮามาแป้งบ่วงเนาะวิธีการห่างแหวนี่ คือให้มันห่างจากหน้าดินเนาะบ่วงเฮาบ่ให้ จ้ำขี้ดินเลยเด้อใส่บ่วง เพราะว่าถ้าเฮาใส่จ้ำขี้ดินนี่มันจะบ่ถูกเนาะ เฮาต้องใส่ให้มันห่างจากหน้าดินประมาณอยู่ข้อมือหนึ่ง เนาะให้บ่วงเฮาห่างจากหน้าดินข้อมือหนึ่ง สำคัญ บ่วงเฮาต้องแป้งดีๆเนาะ เพราะว่าถ้าแป้งบ่ดีบ่วงเฮาตกบ่วงเฮาล้มแล้วมันจะบ่ถึงหนู แป้งบนบ่วงดีๆเวลาหนูย่างมา มันสิผ่านหญ้ามาใส่บ่วงเฮาก่อน มันสิบ่ถือ ใส่หยาบนิดนึงเนาะเพราะว่าย่านปลามันนี่ ปลามันแป้นแล้วบ่ได้เนาะ เอา หลังจากเฮาใส่แล้วเรียบร้อยเนาะมัดปะเนาะ ย่านเจอหนูตัวใหญ่แกกลับเฮาไปขี้ขาดศอกกลับเนาะ มัดปะเนี่ยเมื่อบัดนี้ ไปเมื่อเลยไปไปไปเมื่อเมื่อบักละมื้ออื่นจังมาเบิ่ง เออ บานนี้สิพาทุกคนไปยามแหวที่ใส่มือว่านนี่เนาะว่ามันสิมานอยู่บ่เนาะไปกันเลย เออลมพัดดาบเลย ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วมาเลยมาเลยมาเลยแน่พี่น้องเอ้ยหมานอีหลีนี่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 แน่ถึกตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยนี่เนาะมันหัดข้อเนาะมันหัดข้อโลดพอดีเลยนี่นี่ถือว่าเครื่องมือตัวนี้จับหนูนี่แบบหนูบ่ฮู้สึกโตเพราะว่าเชือกนี่มันเป็นสีเขียวเนาะคือกับหญ้าสามารถหลอกหนูได้
คุณบักเข้า
บัดนี้สิห่างปะล่าจันพรต่อเนาะเพราะว่าจันพรนี่มันไปกลางเว้นเนาะหนูไปกลางคืนสิห่างปะบ่ต้องเอาบ่ต้องเอากลับเมื่อเนาะหยุดหรือมาถ่ายตอนนี้ห่างต่ออีกเนาะเอาจันพรเพราะว่าจันพรนี่เพิ่นเที่ยวกลางเว้นเนาะเจอทางตัวนี้นี่จักสิแม่นทางจันพรจักบ่เนาะเฮามิแต่ว่าตอนแรกพุ่นแล้วเฮาจักสิมายามกันสำหรับวิธีการใส่เนาะนี่จะเป็นบ่วงของมันเนาะบ่วงใส่ตามทางเลยใส่กวมทางเลยบ่วงตัวนี้แหวของเฮานี่สายสีเขียวๆคือกับหญ้าเนาะมันจะบ่ฮู้จักพอแหวตัวนี้หลอกตาจัดพอดกับหนูได้ดีที่สุดเนาะเมื่อกันพี่น้องมื้อนี้ได้หนูตัวหนึงเออได้หนูตัวหนึงถือว่ามานอยู่เนาะมื้อแรกยังสิพามายามแหวจนพอดต่อบัดไปพี่น้องละ